และวันนี้นะเราอยู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Timebomb Madness นะครับ map นี้นะครับเราจะได้บิวสิ่งก่อสร้างขึ้นมานะครับในแบบของเรานะครับตามจินตนาการของคุณที่จะเป็นเหมือนบังเกอร์คอยหลบพวกเราตัวระเบิดนะครับซึ่งจะเป็นหนึ่งในพวกเราหรือว่าหลายๆคนจะกลายเป็นตัวระเบิด จากนั้นตัวระเบิดนะครับจะไล่ระเบิดใส่ผู้คนนะครับผู้คนที่โดนระเบิดครับจะตายและกลายเป็นตัวระเบิดมาระเบิดคนอื่นต่อนะครับจนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายหรือว่าคนนะครับตายทั้งหมดถ้าคนตายหมดเกมจะจบลงนะครับมีเวลาให้สร้างนะครับ5นาที เริ่มได้ครับเอาล่ะทุกคนเริ่มสร้างเลยที่ใครที่มันรีบสร้างเลยพี่
ถ้าเราสร้างที่สูงสูงอ่ะมันจะปีนได้ไหม
ได้แล้วแต่เอาอย่างนี้ผมพูดแค่ว่าแล้วแต่วัสดุจะมีหลายแบบนะครับมี stone นะครับมี plank นะครับไม้นะแล้วก็มี log นะไม้ท่อนนะครับจากนั้นก็มี stone iron นะครับมีประมาณนี้นะแต่ละอันจะมีค่า HP ที่แตกต่างกันไปนะครับความทนทานนะครับโอเคทุกคนเริ่มสร้างเลยผมจะทำประมาณนี้ทำเสาขึ้นมาแบบนี้เป็นเหมือนแบบบ้านแล้วก็เติมหินเข้าไปเหลือเวลาอีก1นาที20วินาทีครับรีบสร้างกันได้เลยโอเคปูพื้นนะครับทำเป็นบ้านแบบขนาดเล็กนะของผมมีใครจะทำเป็นอะไรบ้างครับมีในหัวไหม
ตึกครับ
ผมทำเป็นตรงข้างล่างเป็นฐานข้างบนก็จะเป็นที่อยู่
โอ้ยบ้านเลขที่อะไรได้คลิปไปยัง
บ้านเลขที่59อะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ของ Sayu ทำเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่
โอเคไปข้ามคนอื่นเลย พี่ไอทำเป็นอะไรครับ
ป้อมปราการนะครับ
ป้อมปราการนะ
ผมคิดว่าถ้าอยู่สูงจะได้เปรียบกว่าในการมองเห็นศัตรู
ส่วนพี่ตังล่ะพี่
ทำเป็นประการป้อมครับ
โอเคไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
<laughs> พี่ย่าล่ะ
กาป้อมครับ
กับป้อมโอเค <laughs> โอเคเวลาจะหมดแล้วเหลือเวลาอีกแค่15วินาทีนับถอยหลังครับตอนนี้โอ้ผมยังสร้างไม่เท่าไหร่เลยเสริมเหล็กหน่อยแล้วกัน ข้างล่าง เอาแล้วครับทีนี้ครับถึงเวลาเล่นนะครับผมได้เป็นเซอร์ไวนะครับก็คือผู้เอาชีวิตรอดส่วนคนอื่นๆนะครับไม่รู้ว่าใครได้เป็นระเบิดบ้างมาแล้ว
เฮ้ยเป็น
กูปีนพี่ตังเป็น Sayu อย่าบอกนะว่าทำมันครับนะ
อะไรระเบิด
Sayu ไปแล้ว Sayu ตูมเรียบร้อยพี่ตังใจเย็นๆกูดีพี่ตังใจเย็นเฮ้ย
ปุ้ม
โอเคตอนนี้มีใครเป็นบ้างมีใครเป็นบ้างมี Sayu เป็น Sayu เป็นแล้ว Sayu โดนระเบิดแล้วขึ้นบ้านตัวเองเป็นหรือเปล่าขึ้นบ้านตัวเองเป็นหรือเปล่าในบ้าน
ผม บ้านพี่ย่า
วิ่งวิ่งไง
ตัวเองนะ
พี่บ้านพี่ย่า
ดูข้างบนดิน้องดูไงดูข้างบนดิ
เฮ้ย
ไอ้ย่า
ใจเย็นนะ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ตกน้ำโอ้โห
เอาว่า
โอ้โหแรงระเบิดโคตรแรงเลยโอเคผมกลายเป็นตัวระเบิดครับคนที่รอดอยู่ตอนนี้มีพี่ไอแล้วก็พี่ย่าครับพี่ไอกับพี่ย่ารอดอยู่จัดการพวกเรา
พี่ย่าอยู่ไหนวะ
ได้เลยพี่ย่า
ระเบิดเล ย นี่ไงอ้าวพี่ย่าตกน้ำ
อ้าย
โอเค
ตาย
ไอสัตว์หนีหนีหนีตกน้ำเหลือพี่ไอเหลือพี่ไอเหลือพี่ไอพี่ไอซ่อนตัวอยู่
อยู่บ้านแบ็คโคตรปลอดภัยอ่ะ
เหลือเวลา3นาที20วิเอานี่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
โอ้มา
ลุมระเบิดลุมระเบิดตรงนี้เลยลุมระเบิดตรงนี้ทุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บูมนี่ไงความมาเลยมาเลยลุกความแล้วความแล้วความแล้ว
เอาความเลยพี่ความเลยพี่ความเลยพี่
พี่ฮายายอยู่ไหน
อย่าไปไหนอย่าไปไหน
เอ้ยสวัสดีพี่ พี่ชายพี่ชายเอ้
นี่แน่นี่แน่
เอ
ย
ตาย
อ
ท้าบอมชนะ อู้หู
โอ้โห
เกมเล่นประมาณนี้ครับลักษณะประมาณนี้นะครับ gameplay ประมาณนี้เอาละมีเวลา5นาทีครับรีบบิวครับรอบนี้คิดว่าจะสร้างเป็นอะไรครับมีแผนรับมือไง
ไม่มีอ่ะ
ผมคิดว่าการที่เราอยู่แบบเงียบๆเราต้องสร้างหลอกเขาหลายอันครับ
ไม่มีครับ
โอ้ยสร้างหลอกสร้างหลอก
เออใช่คิดเหมือนผมพี่แบบว่าแบบสร้างหลายๆหลังอ่ะ
ว่าเป็นบ้าน
ผมรู้แล้วพี่ผมจะทำเป็นปลากั่วพี่ <laughs> ผมจะทำเป็นปลากั่วไป ตกเองอ่ะ <laughs> ตกเองทำปลากั่วตกเอง
เขาพังฐานเสาก็จบแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ถ้าทำบอมมาเล่นด้วยนะแบบโอ้ยโดดไปดีกว่า ดึงดึงแม่งทำบอมก็ว่างนะกูดูทรง
ผมจะไม่เน้นเป็นบ้านแล้วกันผมเน้นเป็นปลากั้วนะเอาไว้ให้พวกเขาแบบไว้จุกด้วยนะเป็นไงเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อไปมวลมนุษยชาติเลยนะพี่
อู้ Sayu ทำสูงยังน้อง
หนูอยากอยู่บนสูงสูงอะพี่
ใช่พี่
เดี๋ยวเลย Sayu
คือพี่ยุ่งอะไรอ่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
<laughs> ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบอ่ะ
ครับผม
ถึงไม่อยากทราบก็ตามมาพี่
โอเคเหลือเวลา2นาที30วินาทีครับจงบิวในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะรอดโอเค
อุ้ย
ผมประมาณนี้แล้วกันหมดแล้วใครขึ้นมาอยู่ข้างบนวะน่ะลังใครวะ
ตายชัวร์
ของพี่ของพี่
<laughs> อันนั้นมันลังใครวะ
ของพี่
น่าจะลาแมงสาบนะ
<laughs> ลังแมงสาบลังแมงสาบ เป็นลังของพี่ตังนะครับแต่พี่ตังโผล่มาดูหน่อยดิดูมวลมนุษยชาติเขาหน่อยดิ
โอ้ไม่ได้พี่อยู่ข้างในสุดเลย
พี่ระเบิดตรงเสาปุ๊บเรียบร้อยบ้านตกทะเลตายอ่ะ
เออ
ไม่ตกน้องพี่คำนวณมาแล้ว
ไม่มีตกไม่มีตก
อ๋อโอเคพี่โอเคพี่
การคำนวณไม่มีผิดพลาดน้อง
ใช่
ระเบิดไปทางซ้ายอะพี่มันล้มไปทางซ้ายอะ
ไม่ล้ม
พี่คำนวณมาแล้วน้อง
คำนวณมาแล้วคำนวณล้มไปหาคนอื่นต่อแล้วจากนั้นก็เดินต่อเลยคือการคำนวณของพี่ตังเขาคือโดนระเบิดแน่ๆแหละแต่เขาจะไม่มีทางล้มไปโดนน้ำผมบอกเลย
ใช่แล้ว
เขาจะแบบได้จุกต่อ
เดี๋ยว Sayu บอก Sayu ไม่ไหวก็กระโดดไปฝั่งไอวินนะไม่รู้นะ
<laughs> ไอ้สัตว์เตรียมตัวกระโดดมาฝั่งนี้ใจเย็นกว่านี้นะ
ไม่ไหวก็ไปฝั่งนู้นนะ Sayu บอก
อาจ <laughs> จะต้องใจเย็นกว่านี้โอเค5 4 3 2 1 0เริ่มได้
เมื่อไหร่จะได้ใช้บ้านตัวเองวะเนี่ย โอ้โห
เอาอีกแล้วคู่เดิมเลย
คนที่เป็น Timebomb มี2คนครับตอนนี้พี่ตังกับแบ็ค
พี่
โอ้โหบ้านกูไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เหมือนกันพี่
อ๋อแต่เรา
ว้ยเหี้ย
ตีทำบอมได้เลยเว้ย
ปลากั้วไอ้สัตว์ปลากั้วกระโดดแรกตกเลย <laughs> กระโดดแรกคือตกเลยพี่
ออกเดียวตายห่า
Sayu พี่มาแล้วพี่เราต้องจัดการ Sayu Sayu ตรงนี้เดี๋ยวผมระเบิดตรงนี้ให้ เบิ้ม
โอ้โหรีบเถื่อน
ระเบิดฐานเลยพี่ระเบิดฐานเลย
ตูมฐานพัง
เฮ้ยฐานมาแล้วปลากั้วปลากั้วดอกแรกพี่เหมือนผมเลย <laughs> Sayu ไปแล้วพี่ Sayu ไปแล้วโอ้ยติดอะไรวะติดอะไรวะลุมพี่ลุมจัดการเฮ้ยกับฟันเรากับฟันเรานี่ไง
เอ้ย
เอาล่ะตอนนี้เหลือพี่ไอคนเดียวเท่านั้นแต่ดีหรือเปล่าดีหรือเปล่าบึ้ม ไม่มีเหรอ
หนูว่าอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
พี่เจ้เขาอยู่ริมน้ำเขาอยู่ริมน้ำเขาอยู่ริมน้ำ
ผมว่าต้องหาตัวต้องหาตัว
ไม่มี
ริมน้ำบ้านหลังนั้นแหละบ้านเมื่อกี้เลยบ้านที่เองบอกว่าอยู่ในนี้หรือเปล่า
อ๋อ พี่ชา ย
จัดการเลย
เนียนเลยนะพี่โอ้
จะ
ยเนียนเลยนะ
จัด
เฮ้ยผมเจอตัวเขาแล้ว
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนพ
เจอตัวี่เขาแล้วพี่ข้ามไปไม่ได้วะอยู่อีกฝั่งเรือพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> ตามบอมเว
เรียบร้อย
น
กูสร้างของปลอมมาไปแอบข้างล่างมึงรู้อีกเหรอวะ
<laughs> เอาละรอบนี้5 นาทีครับสร้างเลย เอาละของผมประมาณนี้แล้วกันนะผมคิดว่าบางคนเป็นป้อมหนาๆผมคิดว่างั้นส่วนพี่ไอ้นะเขาจะแบบขึ้นไปที่สูง
เฮ้ยใครมาอยู่บ้านละเนี่ยใครทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่
พี่
เฮ้ยใครทำล็อบบี้อะไรอ่ะ
พี่วินแย่มาก
<laughs> แย่แล้วพี่ แย่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่ฐาน Sayu ไม่รู้
เฮ้ยตายุอย่านะอย่ามันขึ้นได้ตายุต้องรีบไปลบนะ
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
พี่หนูลบไม่ได้มันของคนอื่นนะพี่ช่วยหน่อย
ตายุ ถึงแล้ว กูโคตรแย่เลยนี่โคตรแย่เลย ย่าดูดิ
ขออนุญาตเกียร์ขออนุญาตเกียร์ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ต้องห่วงตายุเดี๋ยวพี่จะโยงไปบ้านมันด้วยคอยดูดิ
เออ
พี่จะโยงบ้านมันด้วย
เออพี่ทำอะไรบ้านผมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโยกอะไรมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงทำทางขึ้นเองนะเมื่อกี้มันก็ถึงเวลาแล้วตายุมาน้อง
เราต้องเอาทางออกแล้วล่ะเราต้องเอาทางออกแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะพี่
เอาสิเอาสิเอาสิ
แต่หนูช่วยต่อพี่ชายใหญ่อะแบบพี่มีทางลงไปด้วยเลย
ใช่ สวยตายุสวยสวยอย่างนั้นแหละดูสิดูสิ
เฮ้ย
มันเป็นเกมสามัคคีกันไปแล้ว
ดูสิดูสิ
มันคือเกม
ดูสิ
<laughs> มันสามัคคีมาเกมนี้
สามัคคี รวมพลัง
ใช่พี่
โอเคเอาดิถ้ามันจะพังเสาไหนก็เราจะรอสักเสาอะไรยุตอนเนี้ย
ต้องเสาแล้วล่ะ
แล้วเราก็เอาดาบตีก็ได้ทยุดาบพอมันขึ้นปุ๊บเอาดาบตีขึ้นดาบตีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือแผนของเราเว้ย ถ้าเกิดเราสักคน
ไม่อะเราต้องบล็อก
มาแล้ว
ถ้าเอ้ยอะไรอ่ะมาได้ไงอ่ะ
มาแล้ว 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 โค้งขายโค้งขาย
ย่าดูดิบ้านสามหลังเชื่อมกันอ่ะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ต่อไฟเข้าบ้าน มาถึงไฟมันอะไรกันนะเอาละครับ3 2 1เริ่มได้ครับขออยู่บ้านตัวเอง
สองคนนี่สามรอบติดเลย
เอาล่ะผมไม่ได้เป็น
โอ้พี
คนที่เป็นคือแบล็กกับพี่ตังอีกแล้ว
่ มันทำต้องนะ
เป็นสามรอบติดเลย
เขาจ้องมาบ้านเราเลยอ่ะพี่ดูดิ
พี่เป็นเหมือนกันพี่ชาย
พี่เรารอดเรารอดรอดสามเสาพี่สามเสาผมว่ารอดสามเสาจริงนี่สบายสบายสบาย
โอ้โหหนูอยากแข็งอ่ะพี่ดูดิของหนูอ่ะ
ใช่ไหมแบงค์ปีขึ้นมาไหมเอ้ยแบงค์ปีขึ้นมาอายุแบงค์ปีขึ้นมา
เฮ้ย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  พี่เสาดัดเสาดัดเสาดัดไปแล้วเสาดัดไปแล้ว
เออเสาแรกไปเสาแรกไปเสาแรกไป
ย้าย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 ก่อนเลยอายุย้ายย้ายกันเลยย้ายเลยย้ายเลย
ย้าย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 
ย้ายเลยย้ายเลย ย้ายเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสาดัดจะระเบิดแล้ว
นี่เสาสอง
พี่ยาอยู่ไหนเย้ เฮ้ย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 ทำไมเฮ้ยมันสะเทือนมันสะเทือนหมดเลยพี่มันจะล้มหมดมันจะล้มหมด
เฮ้ยเฮ้ยสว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 ย
มันจะล้มหมดเฮ้ยเฮ้ย
นี
รอดอ่ยู่รอดอยู่รอดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย้ายย้ายเขาเสาหนูค้ำให้อยู่พี่
เอ้
ใช่
ย
เฮ้ย
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยเรียบร้อย
แยกกันอายุแยกกัน
เรียบร้อยพี่ไอ้ไม่ได้พี่
แยกกันเพื่อความปลอดภัย
เย
พี่ชาย
้
ตาย
เอ้ยอุ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดอยู่
ไอ้ไอ้
อย่ามา
เย้โหพี่ไอ้ไม่ตาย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 กระเด็นกระเด็น
เฮ้ย Sayu หายไปไหนพี่
น้ำกูตกน้ำ
Sayu หาย
เอาตกน้ำเหรอ
กูตกน้ำได้
พี่ Sayu หายพี่ตามหา Sayu หน่อย Sayu อยู่ไหนนะ
ไม่รอดบอกเลยตอนนี้มีพี่ไอซ์พี่ตาแล้วก็แบ็คนะครับที่เป็น time bomb นะครับตอนนี้
ไอวินน้อง
ใจเย็นต้องใจเย็นกว่านี้
มีความแม่นนะ
พี่มาหาหนูทำไมพี่ไปหาคนอื่นพี่ชายใหญ่
พี่คิดถึงหนูไงเล่าไป ลงน้ำ
พี่เอพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น เอ้ยได้เว้ยโอ้ย เหมือนรอบนี้จะมีตัว
หรืออะไรอ่ะ
time bomb ที่มีพี่เป็นตัวพิเศษ มันจะระเบิดและไกลกว่าเดิมเป็นระเบิดไฟฟ้า ว้ายกระเด็นโอ้ยแรงกระแทกโคตรแรง
โอ้โห โคตรแรงอ่ะ
แรงมากพี่เหลือผู้ชีวิตรอดหนึ่งคนครับก็คือพี่ย่า
นี่ไม่ใช่วะ
ย่าอยู่ไหนวะ
นั่นดิมันเนียนไหนหาดิหาดิ
อ้าว
แม่งระเบิดอัดเข้ามา
ฮะ ไปอยู่ตรงฐาน
<laughs>
ตาย
เขาไปอยู่ใต้ฐานเขา
ผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วเขาเนียนอยู่ตรงใต้ฐานผม
เฮีย
เอามึงอยู่ด้วยเนี่ยย่า
อยู่
เอาละรอบนี้ครับเราจะจับคู่กันนะครับซึ่งเราจะช่วยกันทำนะครับ2คนต่อ1หลัง Sayu จะคู่กับพี่ไอซ์ส่วนแบ็คจะคู่กับพี่ตังและผมจะคู่กับพี่ย่านะครับ
พี่ว่านี่ work น้อง
ทำไงพี่ทำไงทำไงเราต่อลงไปตรงน้ำไหมเราต่อตรงไปตรงน้ำอ่ะ
แต่ว่าถ้าน้ำตกลงไปมันก็ตายห่าเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไรพี่น้ำไม่เป็นไรพี่เราเป็น <laughs> โอ้เอาว่าฝั่งนู้นก็ทำเป็นเหมือนแบบเสาสะพานเอาไว้แบบจุกอ่ะเอาไว้วิ่งอ่ะเฮ้ยอันนี้ไอเดียดีไอเดียดีฝั่งนู้นเหมือนว่าจะเป็นขอนไม้มารวมกองกันนะครับ
เพื่ออะไรอ่ะฐานทัพลับเนาะ
<laughs>
มันต้องมีอะไรทางนั้นทำไมถึง
คือเราทำ
ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องอยู่กับคนตาเอียงเนี่ยวะ
ไปไป ไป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 
เอาไปพี่ไปไปพี่ย่าพี่ย่า
เนี่ย เฮ้ยใส่อีกพี่ใส่
ลงมาลงมา
โอเคโอเคพี่
อีกใส่อีกกันพี่
จัดการเลยพี่จัดการเลยจัดการเลย ได้นะได้นะโอเคโอเคโอเคสวยสวยสวย <laughs> โอเคพี่โอเคโอเค ไอ้สัตว์กูกลายเป็นตัวระเบิด
กูเป็นอ่ะไอ้แม็ก
พี่ ลาก่อนพี่ชาย
มันเป็นคนคิดเป็นเองแล้วมันก็มาฆ่าผม
แล้วเล่าดิผมเป็นกับพี่ตาครับคนคิดเป็นเป็นไอ้สัตว์เลย
พี่ตังก็ยากหน่อยนะพี่ได้ทำบ้านผมอะ
พี่ย่าผมรู้ว่าพี่อยู่ตรงไหน
ไม่พี่ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
มันไม่มีทางหรอกมันไม่มีทางหรอกว่าพี่จะตายอ่ะจริงๆดันเข้าตรงนั้นพี่ดันเข้าตรงนั้นดันเข้าเลยดันเข้าเลยตรงนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ยินไม่เคย
ตาย
<laughs> แล้วพี่จะโดดน้ำเพื่อ <laughs> เอาละบ้านหลังนี้พี่
อันแน่
ยัดเข้าไปเลยพี่
ไม่มีใครอยู่ครับ
ยัดเข้าไปเลยพี่ยัดเข้าไปเลย
บ้านพี่เหมือนแบบว่าไม้ทับกันอะ
ทำไมบ้านพี่แบบกองไม้วะพี่ไม้ทับกันจริงๆอะพี่
เหมือนเชื้อเพลิงอะ
พร้อมจุดไฟ <laughs> พร้อมจุดไฟ
เหลือ Sayu เหลือ Sayu
หนูตายแล้วพี่หนูตายแล้วพี่
ตายแล้ว
ยังเหลือ Sayu
แล้ว
ยัง
ข้างใน
เรียบร้อยนอน
เย้แล้ว
และตอนนี้เหลือแบ็คคนสุดท้าย
พังเสาพังเสา
แบ็คอยู่บนแบ็คอยู่บนแบ็คอยู่บน
เดี๋ยวพี่ทำอะไรครับพี่ทำอะไรครับบ้านผมครับพี่ทำอะไรครับ
แล้วมันเสามันเยอะมากพี่ไม่รอดหรอกแบ็คจะไปไหน
อ้าวมาสิ ทำไม่ได้ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้ยังใจฝันยังดั่งใจอะพี่ชาย
มาช่วยสร้าง
บู
กูเป็นผีอีกแล้ว
มเสาเดียวพี่เหลือเสาเดียวเหลือเสาเดียว
เสาเดียวเสาเดียว
แวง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 ้
เย
มันล้มแล้วพี่ล้มแล้วอุ้ยแต่มันแค่เอียงอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ฮ่า
พี
มาสิ
่
ล้างเลย
มาสิพี่ชาย
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณได้อะไรไร้สาระ
ขึ้นได้แล้วขึ้นมา ไม่ต้องบึ้มแล้วขึ้นไปล่ามัน
ได้แล้วขึ้นได้แล้ว
จัดการมัน
มาสิ มาสิ
เฮ้ย
ขึ้นได้แล้ว
มันไปยังมันตายยังมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันดีแล้วพี่มันดีแล้วมันดีแล้ว
มาแล้ วมาแล้ว
ตามมันไปตามมันไปเหลือเวลา2 นาที จะไปไหนอ้าว
อ้าวพี่แบ๊กตกลงไปแล้วนี่
เฮ้ย
<laughs> มันยังไม่ตก
มา
มันยังไม่ตกมันยังอยู่ มันเข้าไปข้างในเหรอตรงไหนวะ
ใช่พี่
ป่าอยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
ตรงฐานเราพี่อะตรงฐานเรา
มันก็สร้างซะ
เฮ้ยมันปิวแล้วตกน้ำเฮ้ย
เอ้ยล่วงแล้ว
เอ๊
โหแต่ว่าแบ็คอยู่ได้นานมากนะวิธีนี้ได้ผลเลย
ะ
ยื้อโคตรนานอ่ะ
ถ้าเราผนึกกำลังกันอะ
และคนที่เป็นก็ชิบหาย
<laughs> เอาครับ10 วินาทีสุดท้ายครับ แย่แล้วแย่แล้วกูแย่แล้วกูไม่ทันเฮ้ย
โอ้ผมเป็นนะ
อายุปีนได้ปะตรงนี้ปีนได้ปะปีนไม่ได้ใช่ไหม
สวัสดีทุกท่านเลย บ้านสวยจริง
แย่แล้ว แย่แล้ว
มันมาแล้
รอบนี้มีแบ็คกับพี่ย่าที่เป็นนะครับ
ว
ข้างๆ
เรียบร้อยมันมาแล้
ๆเฮ้
ว
ได้พี่หลังไหนพี่
มาทางนี้เลย
ไปนะ
มันมาแล้วเพื่อนมันขึ้นได้
ตีมันตกเลยตีไม่ตกเลย
ช่วยด้วย ผมอยู่คนเดียว
ใครจะทำอะไรก็ทำเออคิดถึงวินว่ะไปหาวินดีกว่า
ไป
ผมมาเยอะแล้วพี่
โอ้
ผมมาเยอะแล้วพี่ผมมาเยอะแล้วพี่
ย เอ้ยโคตรเสียเวลาเลยเมื่อกี้
สร้างตั้งนานสุดท้ายไม่ได้อยู่
เขาจะทำบ้านหลอกนะพี่จะทำ
เอาพี่ดี
อย่ามายุ่งกู
บ้านหลอก
เหลือผู้ชีวิตรอดคนเดียวตอนนี้ เฮ้ย
โอ้
เอ
ย
้
โอ้ยระเบิด
ย
ผม
ใครอะ
เอ้
กลาย
ย
พี่วินของพี่วิน
เป็น
ล่วง
ของพี่วิน
บอมทันเดอร์ไหนวะอยู่ไหน
ไป
มันเก่า
วะอยู่ไหนวะ
ทางไหนทางไหน
ตาย
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนไปไหน
ไปทางไหนพี่ไปทางไหน
เดินหาเดินหาเดินหา
อีลงไปตอนไหนล่ะนะหืม
บ้า
นะ
ตายแบบตายไปเลย ไม่เหลือเศษเลยเอาละเป็นว่าเราจะสามารถซื้อบล็อกได้ตรงนี้นะครับเป็นร้านค้านะเป็นบล็อกที่เราสามารถซื้อมาสร้างบ้านได้นะครับต้องใช้ point ในการซื้อนะครับผมมีทั้งหมด 1,240 point เลยครับโอเคผมจะซื้อเป็น glowstone plank เพิ่มโอ้ยมันคือซื้อเพิ่มนี่หว่า iron Iron
เอองั้นซื้อนี้ดี
เดียน
กว่าซื้อ
iron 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 ยับยับเลยมีอาวุธด้วยพี่
อาวุธใหญ่ไปซื้อเลยเฮียพี่
ไม่รู้มีอะไรบ้างดาบธนูขวานเอ้ยธนูน่าสนใจนะธนูอ่ะโอเคแต่ว่าเราไม่มีเงินซื้อนะผมซื้อบล็อกไปหมดแล้วนะเอาเว้ยมีทางชนะแล้วไป
เฮ้ยมีทางชนะจริงเพราะได้บล็อกเยอะขึ้น
โอ้ยผมมี iron 50อ่ะ
เออ
อายุทำอะไรอ่ะ
เออเออ
หนู ซื้อบล็อกที่สวยมา
เน้นสวยเน้นสวย
ปีนได้นะน้องระวังนะ
เติมพี่เติมให้เยอะเติมให้เยอะเติมให้เยอะ
กูจะไม่เป็น
แย่แล้วอย่าบอกว่ากระโดดเข้ามาได้นะพี่
เวลาไม่
ไม่รู้
พอว่ะ Sayu
โอ้กูเป็นอีกแล้
ไม่เป็นไร คะ
ว
เอาละรอบนี้พี่ย่ากับพี่ตางครับได้เป็น แย่แล้วพี่เราทำผิดพลาดครั้งใหญ่ โอ้ยอย่าตกนะ ไอ้สัตว์บิวอยู่ตั้งนานนี่ปีนขึ้น2 วิไอ้สัตว์ พี่ไอ้ลาก่อนไปจัดการต่อสวย
ไม่นะ
เออ
พี่ตังต่อเลย
เออ
ตุ้มตาย
สวยโอ้โหโคตรไว
อุ้ยอะไรทำเสาอีกแล้วนะอะไรเสาอะไรก็ไม่รู้นะเสาเหล็กเลยเหรอเอาดีๆ
เฮ้ยเชี่ยแม่งของจริงพี่เราต้องพึ่งพาใส่มาแล้วอย่างเงี้ย
เออไปมาฝั่งนี้ดีกว่าวะฝั่งนี้ดีกว่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องใจเย็นกว่านี้ต้องใจเย็นกว่านี้โอเครอบนี้ผมจะทำเป็นเสาแล้วผมได้เสาเหล็กมาผมบอกเลยว่าแข็งเป้งๆผมพูดเลย
เฮ้ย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 ทันปะเนี่ย
ทันนะพี่ทัน
ทันปะเนี่ย
เอาละผมประมาณนี้นะรอบนี้ไม่รู้ว่ายังไงจะบอกนะว่าผมได้เป็นระเบิดสักตั้งนาน โอเคโอเคโอเค
โอ
เอ้
โอเค
เป็นอีกแล้ว
ย
ถือ Sayu เป็นวะ
กูเป็นทุกตาเลยเกมแม่งสุ่มอะไรเนี่ย
สายุอ้าวพี่ระวังแรงระเบิดพี่ขึ้นมา
เฮ้ยพี่ มันต่ำเกินพี่ชาย
มันเกินเลยมาถึง
พี่ต้องเดินออกมาพี่อย่าไปรอด่
มึงมานี
ิ
มึงมานี่ไอ้
อย่าช่วยด้วย ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกช่วยด้วยอย่าช่วยด้วย
มึงมานี่
พี่ตกน้ำเกือบตกเกือบตกอ้าวตก
<laughs>
ไอ้สัตว์ตอนลุก ว้ายไอ้เหี้ยดูของตัวเองไอ้สัตว์เอ้ยต้องใจเย็นกว่านี้ต้องใจเย็นกว่านี้แบ็คต้องใจเย็นกว่านี้น้อง
ไม่พี่บอกตัวเองเหอะ
โอ้
อื
ไอ้วินตกแล้ววินตกแล้วอยู่ข้างล่างเสา
ม อืม
ไม่มีแล้วไม่มีไม่มี
ไหนวินอยู่ไหนวะ
อย่าใจเย็นพี่ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
ฮะ
โอ้ยเหี้ยชีวิตกู
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
โอ้ยอย่าตกน้ำโอ้โหตกน้ำโอ้โห ตอนนี้เหลือพี่ย่ากับแบ็คครับเขาอยู่ไหนกัน
เอ้ยแบงค์น้องมาเล่นกับพี่
ไม่เล่น
โอ้ยไม่โดนแบงค์มาเล่นกับพี่น้อง
อย่าพี่
พี่ชายไม่อยากเล่นว้า
ไม่ใช่พี่น้องมาสายุ
ไอ้สัตว์ปิวปิวเลย ไอ้เหี้ยโคตรแรงโอ้โห
แรงจัด
กูไม่สร้างแล้วกูเป็นทุกตาเลยกูไม่สร้างแล้ว
เออพี่ตังแม่งเป็นทุกตังของแท้
โอ้พี่ตังไม่เคยไม่เป็นเลยพี่
เออ
พี่ยาเสริมเข้าไปอีกพี่ยาเสริมเข้าไปอีกเรากันแรงระเบิดพี่เอาไม้เสริมเข้าไปอีกพี่
พี่ไม่มีไม้เลยมีแต่ไอรอนอ่ะ
ซื้อมันเอาเหี้ยอะไรเหี้ยเดี๋ยว
มีคนใช้ไม้ด้วยเหรอ
นี่เลย
คันนั้นเนี่ย
อย่าให้กูเห็นนะหลังนั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่ใครต่ออะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
Sayu
ฟาก
Sayu ออก
แล้วออกไงเนี่ย
ไม่งั้นฝั่งนั้นก็โดนอ่ะบันไดอ่ะ
เจอกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ของผมอยู่ของผมเองพี่
เอาดิ
เนี่ย
เอาดิ
ใจเย็นๆนะ
เอาดิ
เจอกูอ่ะเอาดิ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ
เอาดิ
ออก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 
เอาออกเอาออกก่อนเอาออกก่อนทางนั้นก็โดนออกเหมือนกันอ่ะ
เอาออกเอาออกไม่งั้นโดนอ่ะเอาออกอ่ะ
หนูเอาออกแล้วพี่
เอ อโอเค
นั่นแหละ
คุยกันได้ถือว่าคุยกันได้เอาออกไป เสียเวลาไม่ได้เยอะแล้วกูต้องมาบิวกูชิบหายแล้ว
กูจะทำลายล้างให้หมด
<laughs>
รอบนี้เพื่อนไม่ได้เป็นแน่นอนเพื่อนจะ
ที่ตังกูไม่เอาอะไรตอนนี้กูบอกเลยเอาแล้วผมประมาณนี้แล้วกันนะครับจะเป็นเสาเหล็กแบบแข็งๆเฮ้ยไปไหนกันน่ะพวกนั้นน่ะ
เอ้ากูเป็นถ้าเกือบตาย
ไม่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 
<laughs>
กูเป็น
ไม่นะพี่ชายใหญ่
กูเป็น
เอาล่ะรอบนี้ผมได้อยู่คนเดียวช่วยขอบคุณที่ช่วยสร้างนะพี่
ได้ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่ก็ไประเบิดนั่นแหละ
เอาเพื่อนเริ่มอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อน
มีเวลาทำลายนานๆก็ทำให้มันรอบนอกกรอบก่อนละกัน
จัดไป จัดไปจัดไป บึ้มโอ้ยแข็งแข็งแข็งอยู่แข็งอยู่แข็งอยู่เอาไว้รอบนี้ผมว่าผมจะอยู่ได้ประมาณสัก3 นาทีอะรอบนี้พี่ไอซ์กับพี่ย่าได้เป็นนะครับเขากำลังระเบิดผมอยู่ <laughs> พี่ไอซ์เสาเดียวยังไม่เป็นไรเลยตอนนี้เสาเดียว ว้าว <laughs> อาจารย์กูของกูโคตรแข็งเลย
ของไอวินแม่งขี้เกียจตีอ่ะ
ไอ้แบ็คอยู่อย่างสูงเลยแบ็คอายุ ตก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 โดนไม่ถึงโดนไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยเขาฟันเขาฟันเฮ้ยเฮ้ยปิ้วตกน้ำ
คิดจะต่อต้านคิดจะต่อต้านกัน
เอ๊ะ ตอนนี้ผมยังอุ้ยผมอยู่ได้นานผมอยู่ได้นาน
ใจเย็นนะพี่ ดูพี่วินอยู่นานจัดพี่วิน
เอาเสาหน้าไอวินลงก่อนเลยละกัน
อ้าพี่ไอ้อ่ะ
เฮ้ยเอาโว้ยแข็งแกร่งแข็งแกร่งตอนนี้มีคนที่เป็นระเบิดอยู่4คนครับมีแบ็คพี่ไอซ์ Sayu แล้วก็พี่ย่านะครับส่วนคนที่รอดมีผมกับพี่ตัง2คนพี่ตังอยู่ตรงไหนวะเขาแอบเหรอ
ผมเห็นละผมรู้ละผมรู้ละเขาอยู่ไหนผมรู้ละ
ไปเอาคนง่ายก่อนไหมพวกคุณไปเอาแต้มก่อนหรือเปล่าผมว่านะ
เออไปเอาคนข้างบนก่อนน้อง
ข้างบนเขาตายกันหมดแล้วเหลือแต่พี่กับผมเนี่ย
เออไปเอาไอวินก่อน
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
น้อง
พี่ตังผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วาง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 
เฮ้ย
ปกติเขาไม่เอาไอรอนไว้ตรงนั้นหรอกนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้อยู่
เวน
ชายเฮ้เฮ้
อยากได้อยู่อยากได้อยู่เว้ย เฮ้ยปีนได้
ยังได้จริงเหรอฮะ
มาดิมาดิ
ไอวินอยู่ไหน ไอวินอยู่ไหน
สวัสดีพี่
โอ้ย
เอ้
โอ้ย
ย
เย้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรเว้ย
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
โอ้ยโอ้ ยตายเลือดเหลือเดียวเลือดเหลือหัวใจเดียว
ไม่ต้องลุกน้องไม่ต้องลุกไปไหน
ไอ้โอ้
ไม่ต้องลุกไปไหนน้อง
ยแต่ผมอยู่ได้นานมากผมอยู่ได้นานมาก
อยู่ได้นานอยู่ได้นานอยู่ได้นานมาก
โอเคผมซื้อเป็นสโตนเพิ่มแล้วกันนะครับซื้อได้ไม่เยอะนะแต่น่าจะพอช่วยอะไรได้นะครับ ผมว่ารอบนี้ผมจะขออยู่กลางๆอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้อยู่กลางผมต้องการผู้เข้าร่วม
ผม
ผอม
หนูค่ะ
ผมต้องการเหล็กจากคุณเท่านั้นทำเสาตัน4อันผมต่อแปลนไม่ให้คุณละคุณแค่ทำตามแปลนผมเท่านั้นเอาให้สูงที่สุดเท่าที่เหล็กคุณจะมี
เก็บ
หมดแล้วพี่
ไปไกลๆไปผมไม่ต้องการคุณเข้าร่วมคุณเก็บเหล็กของคุณไปเลยแล้วคุณไปทันที
ไปให้ไกล
เอาละรอบนี้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งเราได้ผนึกกำลังกันแบบเสาแบบแข็งๆเลยนะโอ้โห เรียบร้อยปีนได้บอกเลย พี่ยากู
ใครทำ
ไม่ต่อขึ้นตรงๆเลยพี่
กูเป็นนะ
โอ้ยกูเป็นอีกแล้ว กูเป็นอีกแล้
พี่บ้านพี่บ้านพี่ถ้าพี่ไม่อยู่ผมเช่าต่อนะ
ว
<laughs> พี่เสานั้นจะพังแล้วอุ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะ อ๋อมันเป็นเพราะว่ามันทำด้วยหินเออ
มันเป็นไม้
โอ้โห
ใครอ่ะใครทำเสานั้นอ่ะใครรับผิดชอบเสานั้นอ่ะ
โอ้โห เอ็นแล้วพี่เอ็นแล้ว
เออใครสร้างเกมวะมั่ง
<laughs>
นี่ผมพยายามเอาบล็อกลงมาพี่เพื่อให้เราปีนได้
ใช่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 
มีคนล่วงมีคนล่วงลงมาแล้วมีลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจังไรจัดไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยว่าจะโดดขึ้นหลังคาบ้านโอ้ยดักกูโดนดัก
หาพวกเพิ่มหาพวกเพิ่ม หาพวกเพิ่ม
ไอ้เหี้ย
หาพวกเพิ่มหาพวกเพิ่ม
เออ
ตก
ได้บวกเพิ่ม
<laughs> สร้างตั้งนาน
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
ขอเป็นก่อนนะครับน้องๆ
ระเบิดปีศาจ
ดูโอ้
โอ้
ย
โอ้
โคตรแรง
รอบนี้คุ้มจัด
my god
เลย
รอบนี้คุ้มจัด
ไอ้ย่าไปไหน
พี่ลงมาแล้วพี่พี่ลงมาแล้วพี่พี่ตกมาแล้วพี่
ย่าไปไหนพี่ไล่อยู่พี่ไล่อยู่
ไหนอ่ะ
สวย มีคนเนียนมีคนเนียนมีคนเนียน
เฮ้ย Sayu อยู่นี่นะ
มีคนเนียนอยู่หาตัวให้เจอ
ข้างๆพี่ข้างๆข้างๆ
<laughs> บ้านช่องไม่อยู่บ้านช่องไม่อยู่นะ
มันช่องไม่อยู่เหรอ
<laughs> เอาแล้วเป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้ครับ Timebomb Madness นะครับเรียกได้ว่ามันมากๆนะครับไล่ล่ากันนะครับใครที่ชอบลืมไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากลิงก์ที่ขอใต้คลิปด่วนครับ